สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์สมุนไพรกระชายผงชงสำเร็จรูปอีกค่ะ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรกระชายผงชงสำเร็จรูปนะคะ ก็จะมีสรรพคุณทางยานานับประการเลยค่ะ เช่นปรับสมดุลให้กับร่างกาย ช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่น ขับลม ขับปัสสาวะค่ะ เป็นยาอายุวัฒนะชะลอวัยบำรุงหัวใจบำรุงกำลังค่ะ และที่สำคัญนะคะ ช่วยเสริมภูมิต้านทานเชื้อไวรัสต่างๆ ให้กับร่างกายตอนนี้ก็เช่นไวรัสโควิด 2019 ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะคะ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรกระชายผง ก็คือทำจากกระชายขาวหรือกระชายเหลืองบ้านเราเนี่ยนะคะ ด้วยกระบวนการการผลิตแบบฟรีซดรายค่ะ ฟรีซดรายก็คือเอากระชายเนี่ย จำนวนเยอะๆค่ะ เอาไปทำแบบ ให้เย็นก่อนนะคะ ก็คือเหมือนแช่เย็น ให้แข็งแล้วก็เป็นน้ำแข็งค่ะ แล้วก็เอามาอบแบบอุณหภูมิที่แบบไม่สูงมากค่ะ แต่ก็ยังคงเหลือ คุณค่าสารอาหารอยู่ในกระชายถึง 92% ค่ะ ก็คือด้วยกระบวนการการผลิตแบบฟรีซดรายค่ะ ก็คือใช้กระชายจำนวนแบบเยอะๆเลยค่ะ 150 กิโลเนี่ย พออบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเหลือประมาณ 20 กิโลค่ะ ค่ะ ส่วนผสมก็จะมีกระชาย 85% น้ำตาลทรายแดง 15% ค่ะ กล่องหนึ่งก็จะมี 15 ซองค่ะ กล่องหนึ่งก็จะมี 15 ซองค่ะ ค่ะ ซองหนึ่งก็สามารถชงกับน้ำร้อนได้ประมาณแก้วนี้นะคะ หรือ 120 มิลลิลิตรนะคะ หรือ 1 ช้อนชานะคะ แบบขวดนะคะ ก็สามารถชงกับน้ำร้อนได้ประมาณแก้วนี้นะคะค่ะ สามารถชงดื่มได้ทั้งวันค่ะ จะไม่มีสารตกค้างในร่างกายค่ะ สำหรับคนที่ ชอบเป็นลมวิงเวียนนะคะ ตัวนี้ก็แก้ได้นะก็ช่วยได้นะคะ กรดไหลย้อนนะคะ จุกเสียดแน่นนะคะค่ะ แพทย์แผนไทยจะเรียกว่า โสมไทยนะคะ ก็คือจะมีสรรพคุณกระชายเนี่ยจะมีสรรพคุณคล้ายโสมหลายอย่างค่ะ เช่น บำรุงกำลัง เสริมสมรรถภาพทางเพศนะคะ และก็ยังมีแคลเซียมจากธรรมชาติช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรงอีกค่ะ กล่องหนึ่งก็มี 15 ซองนะคะ ราคา 180 บาทค่ะ แบบขวดก็ ราคา 250 บาทค่ะ ค่ะ ค่าส่งก็จะอยู่เท่ากันนะคะ ต่อขวดหรือต่อกล่อง 40 บาทค่ะ หรือ 3 ขวดหรือ 3 กล่องนะคะ ค่าส่งก็จะอยู่ที่ 60 บาทเท่ากันค่ะ สนใจก็ทักมาได้นะคะ ใต้คลิปนี้หรือใต้คอมเมนต์นี้นะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ